ต่อกันที่ตัวอย่างที่ สิบสี่ นะครับ ในเรื่องลำดับเรขาคณิต นะ จงหาพจน์ที่ เจ็ด ของลำดับเรขาคณิต สี่ ยี่สิบ แล้วก็ หนึ่งร้อย จุดๆๆไป เป็นต้นไป ไปเรื่อยๆอะนะ เออ ก็ ให้หาพจน์ที่ เจ็ด นะครับ หาพจน์ที่ เจ็ด คืออะไรครับ นะ ก็คือถ้าเลขอันนี้เรียงไปเรื่อยนะ ตัวที่ หนึ่ง ตัวที่ สอง ตัวที่ สาม ไอ้ตัวที่ เจ็ดมันเป็นเลขอะไร นะครับ ที่จริงพอจะเดาได้เนาะ จาก สี่ ไป ยี่สิบ จาก ยี่สิบ ไป หนึ่งร้อย นะ มันเอา ห้า คูณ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 ไปเรื่อยๆ จนถึงตัวที่ เจ็ด อันนั้นแหละคือคำตอบนะ เราก็เอาแบบง่ายสุดเลยก็จิ้มเครื่องคิดเลขไปเรื่อยๆ <laughs> ประมาณนี้นะ ง่ายสุด แต่ทีนี้เดี๋ยวเราจะสอนวิธีแบบ แบบเป็นเรื่องเป็นราวนะ <laughs> เดี๋ยวจะสอนใช้สูตรนะครับ เออ ก็คือให้เริ่มจากสูตรนี้ สูตรลำดับเรขาคณิตครับ เอ เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง อาร์ กำลัง n ลบหนึ่ง ตัวนี้ครับ อืม เอ เอ็น ก็คือพจน์ที่เราสนใจ ถ้าเราสนใจพจน์ที่ เจ็ด เนี่ย เราก็แทน A และแทน n เนี่ยเป็น เจ็ด เข้าไป เอ หนึ่ง ก็คือ อ่า พจน์แรกนะครับ R ก็คือ ผล อ่า อัตราส่วนร่วมก็คือเอาเลขตัวหลังหารด้วยเลขตัวหน้า นะ เลขที่อยู่ติดกันนะ อันไหน อันไหนตั้งอันไหน อาจจะเลือกคู่ไหนก็ได้ แต่เอาเลขหลังตั้งหารด้วยเลขหน้านะครับ อืม งั้นเราก็เริ่มทีละส่วนนะ เออ เราก็หา เราสนใจอะไร เราสนใจ พจน์ที่ เจ็ด เนี่ย สิ่งที่เราต้องทำก็คือหา เอ เจ็ด ครับ ก็แทน n ตัวนี้เป็น เจ็ด นะ เอ หนึ่ง คืออะไร เอ หนึ่ง ก็คือพจน์แรกในที่นี้ก็คือ สี่ เออ R R คืออะไร อ่ะ เดี๋ยว อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวติด R ไว้ก่อนนะ เดี๋ยว R สอนให้ว่าหายังไง นะครับ N ก็แทน n เป็น เจ็ด อืม อย่างนี้ครับ เออ อ่ะ ทีนี้มาแทรกตรงนี้นิดนึง วิธีการหา R ครับ หา R ทำอย่างนี้ครับ นะ ก็คือ ให้เอา นะ เอาเลขตัวหลังมาอย่างนี้ เอาเลขตัวหลังเลือกมาเลขที่อยู่ติดกันนะ สองเลข แล้วก็เอาเลขตัวหลังอย่างเช่นเลขสี่กับเลขยี่สิบอยู่ติดกันใช่ไหม เลือกมาครับ แล้วเอาเลขตัวหลังตั้ง ก็คือเอายี่สิบมาตั้ง หารด้วยเลขตัวหน้าก็คือสี่ อย่างนี้ เออ งั้น R เนี่ยมันจะเท่ากับเท่าไหร่ R ก็จะเท่ากับ ห้า นั่นเอง นะ เออ อันนี้เป็นกรอบไปนิดนึง ว่า มันเป็นเหมือนกระดาษทดนะ เออ อย่างนี้ มันก็จะได้ r เป็นห้า หรือเวลาหา r เราอาจจะอาจจะเอาหนึ่งร้อยหารยี่สิบก็ได้นะ เลือกเลขมาคู่หนึ่ง นะครับ อืม อ่ะ ทีนี้จัดการแทนค่าครับ นะ เอ เจ็ด ก็คือพจน์ที่เราต้องการหาใช่ไหม สี่ r ก็แทนด้วยห้าครับ เจ็ดลบหนึ่งก็เหลือหกครับ สุดท้ายก็จะได้ เอ เจ็ด เป็นเท่าไหร่ครับ เอ เจ็ด ก็ได้เท่ากับ สี่คูณด้วยห้ากำลังหก โอ้เยอะเหมือนกันนะ ห้ากำลังหกได้อะไรครับ อืม ห้าคูณกันหก มีเลขห้าคูณกันหกตัวนะ ก็คือมันจะได้เป็นหนึ่งพัน เออ หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อยยี่สิบห้าครับ อืม แล้วก็คูณสี่เข้าไป สุดท้ายได้ เอ เจ็ด เป็นเท่าไหร่ เอ่อ หกสอง ห้าศูนย์ศูนย์ ครับ โอเค ทีนี้เราก็ได้คำตอบแล้ว ตอบได้ว่า พจน์ ที่เจ็ด ของลำดับ นี้ คืออะไรครับ ก็คือ หกสองห้าศูนย์ศูนย์ เออ โอเค นะ ก็เป็นอันว่าจบได้คำตอบ ทีนี้เราขอแทรกให้นิดนึง อันนี้จบแล้วนะ คำตอบจบแล้ว ทีนี้แทรก วิธี ทำง่ายๆ อันนี้แทรกเพิ่มเติมนะ เป็นความรู้ ง่ายๆ นะ แบบไม่ แสดงวิธีทำ เออ สมมติถ้าเราไปเจอคำตอบที่เป็นช้อยนะ แต่เขาคงไม่ให้เราใช้เครื่องคิดเลขนะ <laughs> หรือถ้าเราทำง่ายๆแบบนี้นะ ถ้า อยากจะเช็คคำตอบอะไรประมาณนี้ ทำอย่างนี้ครับ นะ เราจะหาพจน์ที่เจ็ดใช่ไหม หาพจน์ที่เจ็ดก็คือมันมีอะไร มันมีตัวเลขอะไร เลขสี่ แล้วก็มีเลขอะไร ยี่สิบใช่ไหม หนึ่ง ร้อย แล้วให้หาเลขไปอีก อันนี้ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง ตัวที่สาม ตัวที่สี่ แล้วก็ตัวที่ห้า ตัวที่หก ตัวที่เจ็ด ต้องการหาเลขตัวนี้นะครับ ถ้าเอาเลขมาเรียงกันแบบนี้ ให้หาตัวที่เจ็ด ทำไงครับ วิธีการก็คืออย่างนี้ ให้เราเอา r นะครับ นะ เอา r มาคูณไปเรื่อยๆครับ เมื่อกี้ r คืออะไรนะ r คือห้าใช่ไหม เราเอาสี่ไปคูณด้วย r ครับ คูณ r มันจะได้ยี่สิบเห็นไหม เออ ถ้าตัวถัดไปเราก็คูณ เมื่อกี้คูณ r คูณ r เข้าไปอีก r ก็คือห้า ถ้าคูณห้าไปอีกมันจะได้หนึ่งร้อยเห็นไหม เออ หรือถ้าเราอยากได้พจน์ถัดไปเนี่ย ให้เราคูณห้าเข้าไปอีกครับ มันจะได้เป็นห้าร้อย เออ งั้นพจน์นี้มันจะได้ห้าร้อยครับ แล้วถ้าเราอยากได้อีกเราคูณห้าเข้าไปอีกครับ มันจะได้เป็น สองพันห้าร้อย เราอยากได้พจน์ถัดไปให้เราคูณห้าไปอีกครับ คูณห้าไปเรื่อยๆ มันจะได้ หนึ่งสองห้าศูนย์ศูนย์ แล้วพจน์ที่เจ็ดเราก็คูณห้าอีกครั้งหนึ่งครับ อันนี้มันจะได้ หกสองห้าศูนย์ศูนย์ พอดี เออ คือถ้าเป็นเลขไม่เยอะแบบเนี้ย เราใช้วิธีการแบบเนี้ยได้ นะ เออ กดเครื่องคิดเลขเอา <laughs> โกงหน่อยนึงอะไรประมาณนี้นะ เออ แต่วิธีทำอย่างเป็นทางการเนี่ยทำแบบด้านบนนะ ที่เป็นสีดำ อันนี้ด้านล่างเป็นวิธีการทำแบบไม่เป็นทางการนะ แค่ทดเฉยๆเล่นๆคิดเล่นๆนะครับ